โอ้ยเช้าแล้วอาบน้ำแล้วไปสวนผักดีกว่า ถึงแล้ว สวนผัก มาเก็บผักหน่อยดีกว่าอาชิบ อาชิบ อันนี้เก็บไม่ได้แฮะ อาชิบ เก็บได้แล้ว แล้วก็อีกสักต้นหนึ่งแล้วกันอาชิบ โอเคเลย ไปคุยกับ พี่คนรับใช้ดีกว่า สวัสดีค่ะพี่คนรับใช้ ว่าไงคะ
สวัสดีคุณหนู Lukplubb ด้วยนะคะ มีเรื่องอยากจะคุยด้วยสักหน่อยนะคะ
ว่าไงเหรอพี่คนรับใช้
จะให้ลูกหลานของคนดังมานั่งจับจอบจับเสียมก็คงไม่ชินสินะคะ
นี่อย่าพูดแบบนี้นะ
แค่มีชื่อเสียงก็ทำให้ทุกคนหลงคิดว่าคุณหนูนั้นสูงกว่าคนอื่นได้น่ะ
เดี๋ยวนี่จะทำอะไรนะ อย่านะ
นี่ พี่คนรับใช้คนนั้นจะทำอะไรพี่สาวหนูน่ะ อย่าได้มาแตะต้องตัวพี่สาวหนูนะคะ
นี่ลูกจี๊ด
แล้วก็อย่ามาดูถูกคนในครอบครัวหนูด้วยค่ะ
คุณหนูเป็นแค่เด็กแท้ๆ อย่ามายุ่งเรื่องของฉันได้ไหมคะ
ไม่นะผมของฉันอุตส่าห์ไว้มาตั้งนาน
ไม่เป็นไรนะคะพี่ Lukplubb เรากลับเข้าบ้านกันก่อนเถอะ
ได้เลยลูกจี๊ด
หนูเริ่มจะเบื่อคนหน้าไม่อายแถวนี้อะค่ะ ป่ะ ไปกันเถอะ เข้าไปนั่งพักทำใจก่อนเถอะ เดี๋ยวเรื่องนี้หนูจะแจ้งให้พ่อทราบเองค่ะ
จบไปอีกหนึ่งงานแล้วสินะ
ฮ่า ไม่นะ ผมของฉัน ทำไมกันเขาต้องการอะไรจากฉันกันแน่เนี่ย เขา ต้องดูหมิ่นครอบครัวเราขนาดนี้เลยเหรอ นั่งพักหน่อยละกัน ฮ่า
อย่าเสียใจไปเลยนะ Lukplubb เดี๋ยวผมก็ยาวขึ้น เชื่อพี่สิ
พี่ลูกส้มเหรอ
ไม่เป็นไรค่ะพี่ Lukplubb ทุกอย่างจะต้องดีขึ้นแน่นอน พี่เชื่อหนูสิ
ไม่เป็นไรค่ะหนูรอให้มันยาวก็ได้ไม่เป็นไรหรอก แค่ต้องรออีกสักพักน่ะ
กดก่อนนะคะ
ขอบคุณทั้งสองคนมากเลยนะ คิดไปคิดมาแล้ว ตอนนี้ Lukplubb ก็ยังไม่มีที่เรียนเลยค่ะ จบม.ต้นมา ก็ไม่รู้จะไปเรียนที่ไหนเลยนะคะ พี่มีที่แนะนำไหมคะ พี่ลูกส้ม
นี่ ลองไปเรียนที่โรงเรียนเซโจอะคาเดมี่หน่อยไหม พี่ก็เคยไปเรียนที่นั่นนะ ตอนพี่ยังอยู่ม.ปลายน่ะ เชื่อพี่สิ ที่นี่น่ะ เข้าไม่ยากหรอก
เอ๊ะได้เลยค่ะ หนูจะลองกด ตกลงเข้าสมัครนะคะ ลองกดสมัครดูแล้วค่ะ Lukplubb หวังว่า Lukplubb จะผ่านนะคะ
หนูอยากเห็นพี่ Lukplubb เป็นไอดอลเหมือนพ่อแม่กับพี่ชายมากเลยค่ะ
พี่จะพยายามให้นะลูกจี๊ด นี่ก็ผ่านมาสักพักแล้วนะ เมื่อไหร่จะได้ผลประกาศแล้วเนี่ย เอาล่ะ ลุกไปทำอะไรสักหน่อยดีกว่านะ เอ๊ะ แจ้งเตือนอะไรเนี่ย ผลประกาศผ่านสัมภาษณ์เซโจอะคาเดมี่ ฉันผ่านแล้วเหรอ ดีใจมากเลย ขอบคุณพระเจ้าด้วยนะคะ ที่ทำให้หนูได้ผ่านในวันนี้ ฉันจะเอาเรื่องนี้น่ะ ไปบอกกับพี่ลูกส้มและน้องลูกจี๊ดให้ได้เลย นี่ทุกคนผลประกาศออกมาแล้ว
นี่ ผลเป็นยังไงบ้าง ผ่านหรือเปล่า Lukplubb
ผ่านค่ะ
ผ่านแล้วเหรอ ดีใจด้วยนะ เดินทางไปญี่ปุ่นอย่างปลอดภัยนะ ฝากถ่ายรูปวิวมาให้พี่ด้วยล่ะ
ได้เลยค่ะจะส่งรูปไปให้ทั้งสองเลยนะ
กดก่อนนะคะ งั้นไว้เจอกันใหม่นะ โชคดีค่ะ
ไว้เจอกันนะทั้งสอง เก็บอันนี้ เก็บอันโน้นด้วย หนังสือนี้ก็น่าจะจำเป็นนะ เอาของปุ๊กปิ๊กไปด้วยละกัน จริง เขียนจดหมายทิ้งไว้ที่โต๊ะดีกว่า เผื่อเขาจะมาอ่านบ้างนะ เอาล่ะ เราต้องไปที่สนามบินแล้ว หวังว่าพวกเขาจะเปิดอ่านนะ ฉันจะคิดถึงที่นี่มากๆเลย ขอบคุณนะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชม Lukplubb ในวันนี้นะคะ แล้วเจอ Lukplubb ได้ใน Dream Stage วันที่ 1 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ฝากเอ็นดู Lukplubb ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะ